สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมาดูภาพบรรยากาศอันอบอุ่น ตามโรงเรียนต่างๆ ที่มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ นายบัณฑิตพัดเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตนำคณะครูนักเรียนเจ้าหน้าที่และผู้ปกครองกว่า 2,000 คน จัดพิธีถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยหาที่สุดมิได้ และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำหรับกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี 2560 ปีนี้นะคะ ทางโรงเรียนราชวินิตก็ได้เน้นกิจกรรมตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ การรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย การเชิญตัวแทนคุณแม่ของนักเรียนทุกระดับชั้นมาร่วมกิจกรรมจำนวน 77 ท่าน และได้มอบโล่ให้แก่คุณแม่ดีเด่นอีกจำนวน 8 ท่านค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นขวัญและกำลังใจในการยึดถือเป็นแบบอย่าง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่แห่งชาติ การจัดทำการ์ดเพื่อแสดงความรู้สึกที่มีต่อแม่ การสร้างความตระหนักรู้ที่แม่และลูกพึงมีปฏิบัติต่อกัน การแสดงความกตัญญูกตเวที และสำนึกถึงพระคุณของแม่ สมควรที่ผู้เป็นลูกควรเคารพเทิดทูนค่ะ
ก็จัดหลายกิจกรรมด้วยกันกิจกรรมหนึ่งก็คือ แสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระราชินีนาถ ทำพิธีถวาย พานพุ่มเงินทอง แล้วก็ลงนามถวายพระพรเพื่อส่งนำส่งสำนักพระราชวัง แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ให้แสดงความรักต่อแม่โดยมอบ พวงมาลัยหรือดอกมะลิให้ เพื่อเป็นประเพณีที่โรงเรียนจัดทำทุกปี เพื่อที่ให้เด็กตระหนักถึงพระคุณของแม่ แล้วก็ ไปปฏิบัติต่อที่บ้านสำหรับคนที่ไม่มีคุณแม่มา ก็เกี่ยวกับเรื่องอาชีพ ผ้าไหม แล้วก็การรักษา อนุรักษ์ป่าไม้ แล้วก็สิ่งแวดล้อม ที่เราเน้น3ตัวด้วยกัน
วันแม่ปีนี้หนูจะตั้งใจเรียนเพื่อคุณพ่อคุณแม่ หนูจะเป็นเภสัชกรให้ได้ หนูจะเป็นเด็กดี หนูอยากให้เพื่อนๆเป็นคนดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนะคะก็มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเช่นกันค่ะด้านนายอารีวีระเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยก็ได้นำคณะผู้บริหารครูอาจารย์นักเรียนกว่า 2,000 คนและผู้ปกครองจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี 2560 โดยกิจกรรมนะคะก็ประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรแก่แม่ผู้ที่ทำคุณงามความดีทุกระดับชั้นระดับชั้นละ 2 คนรวมจำนวน 12 ท่านมีการจัดแสดงความสามารถของนักเรียนการบรรเลงเพลงเกี่ยวกับพระคุณของแม่มีการขับร้องเพลงจากนักเรียนห้องเรียนพิเศษ และสำหรับความพิเศษในปีนี้นะคะก็ได้มีการปลูกดอกไม้ต้นดาวเรืองจำนวน 2,500 ต้นด้วยค่ะ
กิจกรรมที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ วันนี้เราร่วมใจกัน ปลูกดอกดาวเรือง เพื่อจะ นำไปใช้ในพิธี พระราชทานเพลิงศพในวันที่ 26 ตุลาคม เราร่วมกันปลูก 2,500 ต้นนะครับขณะนี้วันนี้วันแรกที่เราเพาะเมล็ด เพื่อจะให้เติบโตทันในวันที่ 26 เรากะประมาณได้ทันเวลานะครับจากนั้นเราก็จะทำ พิธีในกลางสนามร่วมกัน วางดอกดาวเรืองเป็นรูปเลข 9 เพื่อถวาย ความจงรักภักดีนะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกทางตามนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้พวกเราไว้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ 12 สิงหาคม 2560 เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่ทำกิจกรรมร่วมกับคุณแม่ก็ขอให้ทำกิจกรรมด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่จะพาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ